โอเคครับเจออีกแล้วกับนอนไม่หลับและสั่งเพลินแต่ว่ารอบนี้เหตุการณ์ก็คล้ายๆเดิมนะลูกพี่เราไม่เข้าออฟฟิศนะฮะเราก็เลยต้อง
บุกบ้านเจ๊
ครับผมเราอยู่หน้าบ้านกันแล้วครับครับอย่าดังครับอย่าดัง อย่าดังครับ เอาของไปยังเอาของไปยัง เฮ้ยปิดประตูดังทำไมเนี่ย ไปเดี๋ยวให้มอดไปกดกิ่งหน้าบ้านไป มอบ กิ่งก็ไม่ดังไอ้เหี้ย
ไม่มีไฟไม่จ่ายค่าไฟ
เอาไป เฮ้ ทำไมมีไฟพร้อมเลยวะพี่ไอ้นี่พี่แบบไม่รู้ใช่ไหมเรามา
ไม่รู้ครับไม่รู้
ความลับไม่รั่วไหลใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอมีไฟอะไรเปิดแอร์รอด้วย เข้าไปนะเข้าไปฮะ
พี่ทำทรงว่าไม่รู้นะ
แล้วพี่นั่งยังไงเนี่ย
นั่งโซฟาไง
อ๋อนั่งพื้นนั่งพื้นนั่งพื้นพื้นพื้นคือพี่ไม่รู้ใช่ไหมเราจะมา
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้แต่ว่าไฟพร้อมเลยนะ
ไม่แกจัดรอหรือเปล่าแกว่าสักวันต้องมาแน่ๆไว้ใจไม่ได้หรอก
ไว้ใจไม่ได้ <laughs> กูไม่เข้าออฟฟิศ3 วันแล้วกูว่ามันต้องมาแน่ๆเลย
เก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะสรุปคือมาเซอร์ไพรส์หรือมาถูกใช้งานเนี่ย
นั่นสิ
เฮ้ยเหมือนเก้าอี้มันมีฟังก์ชันอะไรปะวะเฮ้ยมันยังไงวะพี่ไหนพี่โชว์ดิ โอ้ยโอ้ยเหี้ยกูว่ารีวิวตัวนี้แหละพอแล้ว <laughs> อ่ะนั่งพี่อ่ะตบมือ ยังไงพ่อหนุ่มไม่เข้าออฟฟิศฮะ
ป่วย
ป่วยเหรอเป็นไรพี่ผมว่าแล้วพี่ไปใส่ถุงวันนั้นน่ะ
เออ
น้องเขาบอกผมอยู่
ถุงเท้าเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้เราเปลี่ยนรายการใหม่แล้วพี่
เอ้ยมึงเล่าหน่อย
ชื่อรายการว่าบุกบ้านเจ๊
อ่า
พี่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศแล้วเดี๋ยวออฟฟิศจะมาเข้าพี่
อ่า คอน
บ้านข้างๆว่างใช่ไหมซื้อเลย
เดี๋ยวกูซื้อเองก็นะข้างไปเขาติดประกาศขายอยู่ในเมื่อเจ๊ไม่เข้าออฟฟิศเดี๋ยวคอนเซปต์ของวันนี้ที่บอกทุกคนไปคือให้ซื้อของอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่ามันเวอร์ที่สุดเอามาให้พี่
อุ้ยนี่เลยครับ
ขอบคุณครับเนี่ยเวอร์แล้วหนึ่งอันพี่เลือกก่อนพี่จะรีวิวของใครก่อน
อีกแล้วอ่ะ มันราคาเท่าไหร่
อันนี้งบ300 บาทครับซื้อมัน
300มันได้กล่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ซื้อของที่มันโอเวอร์แบบใช้งานเทคโนโลยีพวกนี้แบบ
เทคโนโลยี
เอามีดนี่เลยมีดครัว
อลังการอ่ะ
อ๋อเอามาแกะ
เอามาทิ่มมึงไง
เอามาแล้ว
ใช่ไหม
บอกว่าจะได้ใส่สูทไอ้เหี้ย
อันนี้ชุดนอนนี่ชุดนอนก่อนอื่น <laughs> ชอบทรงผมพี่มากเลยตอนนี้
ตั้มครับเดี๋ยวให้ฟิวใส่สูตรให้พี่แพม
อ๋อโอเคโอเคมาพี่แพมใส่สูทพี่แพมใส่สูท หาเปลี่ยนสูทหน่อยเปลี่ยนสูทหน่อย
PNG แปะ
ให้พี่เลือกเลยอ่ะ
พี่เลือกก่อนพี่เลือกก่อน
ก่อน
300ก่อนอื่นให้พี่เลือกแล้วก็ให้คะแนนความชอบด้วยเพราะคนดูเขาไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันพี่ชอบหรือไม่ชอบ
ขอให้ฟิลเลยดีกว่า
มา
โอ้พี่บอกว่าใหญ่ใช่ไหมไม่ใหญ่ได้ไงอ่ะไมโล5 แพ็ค
เกินไปหรือเปล่า
มึงหิวเหรอมึงหิวเหรอ
300นะพี่แต่ใช้งานแบบโอเวอร์
กูว่ากล่องอ่ะ290แล้ว
โอเวอร์ไงวะ
แบบในโฆษณาเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยพี่
แบบโฆษณาเกินจริงอ่ะพี่
อะไรวะ
เฮ้ย
เนี่ยบ้านกูก็หลังนิดเดียว ครั้งที่แล้วมันไปเก็บที่บน ลูกกูก็เอาไปเล่น
เออลูกคนไหน
ลูกหลายคนไอ้สัตว์
อ๋อ
ขนมจีนช่วยเฮีย มากระตะกร้าเลย
กูว่าแล้วมันบอกว่าพี่ผมซื้อมาหลายวันจะบูดวะเนี่ย
ใช่พี่ไม่ใช่
เออไม่ใช่
อันนี้กูให้คะแนนนะ
อ่ะ
ติด-1
แก่ยาก
ไม่ใช่คือมึงไม่รักโลกเลย
อ๋อ
โทษด้วยก่อนโทษ
โทษให้ก่อนโทษให้ก่อนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันคือเครื่องซักผ้าราคา300 บาท
มันมีแบบอะไรเนี่ย
ไม่มันใช้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีรอยใช้แล้วจริงรอยใช้ไม่พอเสือกเป็นสนิมอีก
ติดลบ25
บวกของเดิมลบ26
ไอ้เหี้ย
มันอาจจะไม่ได้ใช้มันอาจจะแบบ
มันจะย่อยสลาย
ยังไม่ทันแก่ใช้เลยนะแม่งย่อยสลายรอแล้วเหรอ
ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ
อ๋อนี่ยกได้
ยกได้ใช่
ยกได้มันเป็นแฟชั่นไงคล้าย Galaxy Z Flip อ่ะ
เฮ้ย
ไปทางนั้นได้ไง
ไอ้เหี้ยน็อตเป็นสนิมลบอีก3
เท่าไหร่แล้ว
ลบ29แล้ว
ไอ้เหี้ยน็อตตัวเดียวน็อตอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่เป็นสนิมตัวนี้นะฮะนอกนั้นเป็นสนิมหมด มันจะไม่ช็อตกูใช่ไหม ทำไงอะ
ใช้งานได้เบอร์
อ๋อมันทำงี้ได้
อ๋อเฮ้ยนี่ไงพี่เวลาไปต่างประเทศเงี้ยเออเราได้กะละมังเอาไว้ใส่น้ำแข็งกินเหล้าที่นู่นไงพี่
มันเป็นมือสองใช่ไหมเนี่ย
เป็นมือหนึ่งพี่แต่ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้
ไม่คนใช้คนก่อนแขนขาดเลยมีมือเดียว
พี่เขียนหน้าร้านว่ามือหนึ่งคือเหลือมือหนึ่ง
เป็นเหมือนฝุ่น
ชื่อฮานริเวอร์
เออแม่น้ำฮาน
เอาปลั๊กสามตายพี่หน่อย
เออว่า300นะถ้าแบบคิดว่าเป็นกะละมังอะคุ้มอยู่นะพี่เฮ้ยเหมือนมีตัวดูดกับพื้นพี่ เฮ้ย
เฮ้ยมันดูด
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่
เอา
มันเป็นตัวแบบกันลื่น
ฟิลมึงช่วยพูดยังไงก็ได้ให้เก็บเพิ่มคะแนนให้มึงหน่อย
ergonomic ในการออกแบบนี่
สุดยอดนะ
ดีมากนะดีกว่าตัว
ประหยัดพื้นที่
ไม่ได้
เอาไปซักผ้าอ่ะพี่เสียบเลยผมไม่กล้าเสียบ
ไอ้มึงมั่นใจคุณภาพสินค้ามึงหน่อยดิ
คือเครื่องซักผ้าพี่มันใช้ได้จริง
เออ
ลองปั่นลองปั่น
นี่พี่พอเอาผ้าเสร็จปุ๊บพี่ก็ปั่น
อ๋อมันใช้งานอย่างนี้เหรอวะ
ติดลบอีก20เขาหาเราเล่นกับกู รายการกูจริงจังเฮ้ย
เปิด
เปิดแล้วโอ้โหคือมันเป็นระบบ safety มันต้องกดโฮค้าง ไม่งั้นแบบเด็กไปโดนอะไรมันต้องโฮมันต้องโฮ
คิดมาหมดแล้ว
มีระบบ stabilization ด้วย
กันสั่นด้วยนี่ใช้แทน DJI
ไม่แล้วมันจะสตาร์ทไงต้องปิดฝาปะระบบเซ็นเซอร์
มันเรียกว่าสตาร์ทด้วยเหรอเครื่องซักผ้า
อันนี้คือพัดได้นะ
นั่งรอนั่ง
นั่งรอเออเฮ้ยฟังก์ชันดีอยู่ฟิลอ่ะบวกคะแนนบวกคะแนนไหม
จะปิ้งปลา
ไอ้กูชอบอ่ะ
เฮ้ยแล้วยังไงเนี่ยมันจะต้องมีระบบอะไรเนี่ย
ระบบใส่
หรือต้องกดอีกทีนึงอ๋อ
เป็นไงหมุนไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนของกูเลยว่ะ
โอ้ย
แรงแรง
ดูดีอยู่มีระดับเดียว
ระดับเดียว
เฮ้ยแต่ดูใช้ได้นะ
แต่สู้ของพี่ไม่ได้นะของพี่มี AI
เออของผมมี AI นะพี่ไม่มีหักคะแนนพี่หักคะแนนไม่มี AI พี่
เดี๋ยวยังตรวจสอบไม่ได้
300พี่จะเอา AI กับพี่
เอา
มันมี
เออของกูมี129กูมี AI มันมีระบบ แบบปั่นปั่นหยุดหยุดเหมือนของเราจริง
หยุดๆแล้วก็หมุนไปหมุนมา
เฮ้ย AI เขาฉลาดคุณ
กูไม่ต้องให้ AI หรอกให้
วิศวกร
ร้านลุงซ่อมมอเตอร์ทำได้
เฮ้ยแต่
อ๋อมันปั่นไปแล้วมันปั่นกลับเว้ยเหมือนเครื่องซักผ้าฝาบนทั่วไปเฮ้ยมันต้องเอาน้ำมาใส่เฮ้ยแล้วไฟอะไรวะ
เรียบร้อย
ไม่มันจะหยุด
อ๋อระบบ stabilization ทำงานว่ะ
อ๋อเออเฮียมีไฟ UV จริงด้วยพี่ฆ่าเชื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮียของฟิลดีว่ะ
ถ้าเกิดมันฆ่าเชื้อได้จริงไอ้ฟิวโดดลงไปต้องตาย
อ่ะลองลองลองเออเออเออมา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 ไอ้เหี้ยเปิดมาชิ้นแรกก็ดูใช้ได้แล้วว่ะเออ
คะแนนติดลบนะ
เอาคะแนนติดลบอยู่
49 นะ
โอเค
49 นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมได้สักล้านหนึ่งก็ได้ละ900,000 บาท
ยังมีความหวังก็คะแนนจะเพิ่มอีก
ความมั่นใจดี
ไอ้เหี้ยอ่ะอย่างน้อยร้อนไหมช่วงนี้ร้อนไหมอ่ะร้อนร้อนร้อนอ่ะพัด
ร้อนเงินร้อนเงิน
มีประโยชน์จริง
เออทำอะไรต่อเนี่ย
ใช้งานนั้นเป็นประโยชน์
ๆนี่แหละผมว่าประโยชน์มันอยู่ตรงเนี้ย
ฝาเท่าไหร่ฝา280
กูว่าไอ้ฝาเฮี้ยนี่มีประโยชน์กัน
เฮ้ยพี่ใส่น้ำเยอะไปปะวะ
มีผงซักฟอกไหมล่ะ
เออมีอะไรซักได้บ้างพี่บ้านพี่ที่มันเลอะๆ
กูจะโดนดูดปะวะ
พี่ลองกดก่อนหรือเปล่าผมอยากเห็นว่ามันทำงานยังไงวะ
มีผ้าสักชิ้นไหมพี่
มึงอะ
เดี๋ยวดูพายุก่อน
อุ้ย
เฮ้ยแรงนะเนี่ย
มีการอวยตัวเองด้วย
มันก็แบบว่ามันก็เหมือนไอ้เครื่องซักผ้า800กูอะแต่ว่ามันซักพวกกางเกงในถุงเท้าอะไรพวกเนี้ย
เออ
บางๆอะ
เออเออ
แต่ไอ้800นั่นคือไม่ดีเท่านี้ไง
จริงเหรอ
ไอ้
อันนี้มันพกพาง่ายนะพี่
เออ
อันนี้มันแบบลงไปได้
สมมติว่าเนี่ยเหมือนพี่เป็นนักเดินทางใช่ป่ะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็จะแบบนี่ได้
เฮ้ยระบบ stabilization ทำงานคืออะไร
ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะมันไม่สั่นเลยจริงๆเออเพราะว่าน้ำ
เออ ไม่ดังนะพี่
เออแล้วมันไม่ทำงานแล้ว
ไฟออกมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันแรงขึ้นว่ะ
เออ
ใช่ไหม
ที่มันหยุดคือมันชาร์จ
เลือก
ขอพักแป๊บพอมาชาร์จเดี๋ยวไปเอาผักในตู้เย็นมาล้างดิ
มันซักผ้า
เอาไว้ล้างปลาหมึกได้
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณทำอาชีพขายปลาหมึกแล้วเอาเกลือใส่กับปลาหมึก
อ่า
แล้วถ้ามันยังไม่ตายอะพี่
ก็มันก็อย่างเงี้ย
หมึกไร่รำหมึกไร่ร
เฮ้ยผมว่ามีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
ำยังไงวะอ่ะยังไงมึงหามาเออเผื่อได้คะแนน
ประโยชน์สำหรับคนขี้เหล้านี่เคยเห็นคลิปใน TikTok ว่าที่มันเอาเหล้ามาใส่ใส่ใส่แล้วน้ำแข็งมาใส่
เออเคยเวลาแบบ
โดดตรงนี้
เออเออเออแล้วทีนี้ในหลอดก็จะพันอยู่ในนี้
เสิร์ฟเหมือนเวลาเราเสิร์ฟไอ้กระทะร้อน
เออเออเออ
อันนี้มันเป็นเหล้าไงลูกค้ากิน
แต่ซักถุงเท้ามาแล้วนะถังเนี่ย
มันมีไฟ UV ฆ่าเชื้อพี่ไม่เห็น
อะไร300เป้เหรอ
เท่าไหร่วะพี่
เอามึงถามก่อนทำไมไม่ได้ซื้อ
ขอดูราคาก่อนนะ
นี่เขากำลังถึงเกณฑ์ประเมินราคาแล้วนะเออชาร์กแพมจะซื้อหรือไม่เลขกับหุ้น 5%
ขอซื้อบริษัทเลย ซื้อมาเผา กูให้นะ300นะ
เออ
ให้10
เฮ้ย
เต็มเท่าไหร่
เต็มล้าน10เต็ม10
เออเออเท่าไหร่เท่าไหร่
ชอบ ergonomic มัน
199
เฮ้ย
แต่ว่ารวมค่าส่งเป็น241 บาท
นี่ลดจาก1,799
อุ้ยคุ้มเลยพี่ถ้า1,799เนี่ย
หลอกลวง ฮ้ยมัน ergonomic ดีเนี่ย
ดีนะเนี่ยสมัยถ้าเราอยู่หอมีเครื่องซักงี้ก็ดีนะ
ไม่ลดได้ไงพี่7 มือแล้วนะ
เออกูว่างั้นแหละ
ลืมไปเลยตอนแรกเราให้คะแนนเยอะแต่เราลืมว่าแม่งเป็นสนิมนะพี่
เนี่ยมันปั่นไปปั่นมาขี้ดินในตัวมันเริ่มออกมา
แม่งมีขี้ดินมันจริงๆเว้ย
มันเป็นระบบทำความสะอาดตัวเอง
self cleaning
คือใครที่ผ้าสะอาดอยู่แล้วอยากสกปรกซื้อให้
มาชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
เรื่องจากประโยชน์การใช้งาน
เฮ้ย SSD ว่ะ
เฮ้ย
save ได้อย่างเดียวคือหนังโป๊
พี่ดูความจุด้วยนะ
เท่าไหร่2 เทราไบต์ จริงๆยี่ห้อไม่มีมึงควรจะทำฟอนต์ให้สวยได้ป่าวะ คือเหมือนแบบฝ่ายออกแบบคือแบบฟอนต์อันแรกอะ
กูตอนนี้กูกำลังกลัวอยู่
กลัวว่ามันจะทำลายโทรศัพท์เรา
ฝังไวรัสมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
2 เทราไบต์ราคาเท่าไหร่
173 บาท
T2A เหรอ
เขียนเหี้ยอะไร M2 SSD มั่วไปหมด ดูมาตรฐานดิ
ไอ้นี่มันมาตรฐานสิ่งแวดล้อมพี่
ก็เนี่ยผลิตแบบส่งดาวอังคารได้เลย
เราหาอุปกรณ์ test ได้ปะ
ดูว่า iPhone มันจะ detect ไหมเพราะว่าถ้า iPhone detect แสดงว่าปลอดภัยหรือเปล่าสายนี่คือสายที่ดีที่สุดในชีวิตผมแล้ว
เฮ้ย
ZMI
เฮ้ย
ที่ชาร์จที่ดีที่สุดคืออะไรพี่
Fuser
เฮ้ย
สองอันนี้คือจับคู่กันไม่ได้ครับ
ทำไมระเบิด
ดีที่สุดแล้วในโลกล่านภาลัย
มันบอกเท่าไหร่นะพี่2 เทราไบต์
มันบอกว่าไวรัสกำลังเข้าเครื่อง แต่ว่าอันนี้คือน้ำหนักเบานะ
ข้างในก็คือเป็ดกระดาษไว้เขียนว่าใครเปิดอ่าน
กูว่าแล้ว ไม่เข้านะ
จริงเหรอ ลองซัมซุงไหมพี่เผื่อ detect เจอ
เอาไปเป็น prop ที่โต๊ะได้อยู่
สรุปคือมันใช้ได้ป่าวะพี่อยากลองเสียบกับคอมดูจังเลยมันน่าจะขึ้นนะ
เสียบแม่ง
ระวังมีดให้เกียร์หน่อยเถอะ กลัวก่อนจะได้เสียบโดนมีดเสียบก่อน
ลองดูดิว่าเป็นยังไงฮะ
เสียบคอมเหรอพี่
เออ
จริงไหมเนี่ย
ใช่
พี่กล้าเสียบ
คุณกล้าซื้อผมก็กล้าเสียบ
เอ้ย
คือถ้ามันแถมหนังโป๊หนังอะไรมากูให้คะแนน
เข้ามาถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเดี๋ยวเราจะได้แงะกันพี่แบบสบายใจว่าเราพิสูจน์แล้วมันใช้ไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อตาม
เข้า
เฮ้ย
ต้องดู
กูไม่มา
ไปดูเลย
รายละเอียด
เฮ้ย2 เท
2.1 เท
เฮ้ย
เชี่ย
เราลองโยนไป
ลองเอาไฟล์โยนเข้าไป
มันเขียนเลยนะว่า disk volume 2.1 เทนะครับ
ไฟล์เฮียนี่โอนเลยกี่นาทีวะเนี่ย
ลองดูดิ
ปั๊บ25
25 กิกนะครับเฮ้ยถ้าใช้ได้นี่ไปซื้อเลยนะพี่แต่ดูยังไงก็มิจฉาชีพชัดๆอะดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อะ
ได้ยังแพงกว่า
ไอ้ที่โหลดนี่ไม่ได้โหลดไฟล์นี่ลงมานะโหลดไวรัสลงเครื่อง กำลังรออยู่เชี่ยไม่ไปเลยวะเอาไฟล์เล็กๆก็ได้เอาค้าง
เรียบร้อยแล้วพี่แฮกเกอร์ทะลุบ้านพี่แล้วตอนนี้
M1 บอกเจอภัยความมั่นคง
ระดับหมอลำ
เอาคอมกูค้างไปเลยวะ
อ้าว
ผมว่าดึงออก
เอาถอดพี่ถอด
ถอดเดี๋ยวเสียบใหม่
เอา
ไม่จบด้วย
ไม่จบด้วย
เราลองก๊อปรูปแบบสักรูปหนึ่งใส่เข้าไปได้ป่าวพี่
ไม่ได้วะ
เฮ้ยได้เฮ้ยได้นี่ไงเขาก๊อปได้อยู่นะเหมือนถ้าเป็นไฟล์ใหญ่มันจะค้าง
ค้างหมดเลย
คอมค้างไปเลย
ใหญ่ไม่ไหวผมว่าเอาเครื่องซักผ้าผม
เอ้ยมาหันไป
ปลอดภัยกว่า
ขิงกัน
เอาอันนี้
เฮ้ย
มาเว้ย
ที่ JNT ด้วย
จีดดีๆนะระวังโดนเนื้อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
สวัสดีลูกค้าที่น่ารักงับไอ้ตัดไม่แก่แม่ง
<laughs> ไหนมันอาจจะดีก็ได้
งับงับงับ
นี่
ออกจะน่ารักนะพี่
น่ารักจะตาย
ไม่คุยกับกูต้องน่ารักครับ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะ
ของถึงแล้วรบกวนลูกค้าแกะกล่องพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเป็นเด็กกูถ่ายเลย
อ่า
แล้วก็มีขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงร่างกายปลอดภัยจากโรคภัยร่ำรวย
มึงสั่งอะไรมาเนี่ยการอวยพรเหรอ
แม่งรวมทุกมุกทุกสมัยเว้ยขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายร่ำรวยนั่นนะอ๋อเจ้า
ไอ้เหี้ยเขาเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเจ้าเนี่ย
มาใหม่แล้ว
มาใหม่แล้วเหรอโอเค
ฝากกด5ดาวให้ทางร้านด้วยนะ ขอบพระคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนไว้มาอุดหนุนกันใหม่นะ ทำงานดีนะจริงๆให้10ไอ้สัตว์
อ้าวคุณนึกว่าจะด่า
แมวน่ารัก
มีความ create
มีความ create
เฮ้ย Transparent Mecha Bluetooth Speaker
คืออะไร
หรือเปล่าพี่
นี่เขาติ๊กด้วยสีส้ม
สีแดง
สีส้มตามึงแดงยังไงเนี่ยส้ม
คืออะไร อ๋อไฟมันหลอกพี่
เฮ้ยแต่ว่า
สวยนะ
สวยเอาเป็นพ็อปได้ละ2อันได้ดีกับไอ้เนี่ย
เออ อ่ะอย่าเพิ่งแงะงั้น
มันเป็นบลูทูธ
เออ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์แถมบ้างไหมวะ
อ้าว
แต่ท้ายสีนะพี่
เออไทยซีอย่างงี้ได้คะแนนแล้ว
ไอ้เหี้ยให้20
ไป
เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้กับไทยซีกูเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าทรงมันสวยนะพี่
เออทรงมันแบบเท่
แล้วมันมีตีนตุ๊กแกข้างล่างด้วยนะกันลื่นด้วยนะตัวเนี้ยเพราะมันหล่อลื่นยังไงล่ะลองฟังไหมลองฟังไหม
ต้องตั้งฝั่งนี้ แล้วทำไมมึงไม่ทำสายข้างล่างวะ
มันเป็นแบตไหมครับนี่ไงมีแบตในตัว600มิลลิแอมพี่
มันเปิดเลย
เฮ้ยเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
165
เฮ้ยคุ้ม เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยมีไฟด้วยว่ะ
มีเส้นพลังด้วยว่ะ
สั่นแบบพรีเมียม
ดิ
มันสั่นแบบพรีเมียม
เล่นตัวเองเลยเดี๋ยวไม่เข้าออฟฟิศเนี่ยไม่รู้ว่าเขาสั่นแบบพรีเมียมกันเนี่ยเราอะต่อบลูทูธมือถือพี่นี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
ตีนตุ๊กแกเพราะว่าเบสมันจะแน่นมาก
เอ
กำเนิดเซินเจิ้นกวางตุ้ง
ไอ้เหี้ยสีมันสวยอ่ะพี่
เฮ้ยไฟมันไม่ใช่เป็นอย่างงี้มันกระพริบได้มันไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะมันมีหลอดขึ้นลงได้
มันมีไฟตามเพลง
เนี่ยไฟมันแบบขึ้นลง
เฮ้ยเอ้าระบบทำลายตัวเอง
โยนให้กูด้วยนะ
มันโทรหาใครไม่รู้อ่ะ
โทรศัพท์เข้า
มิจฉาชีพโทรมานะ
พอดีเลยพอดีเลยจังหวะดีมิจฉาชีพโทรมา
สวัสดีครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ
เออพอดีเลยพี่มิจฉาชีพโทรมาพอดีเลยว่ะ
ไปรษณีย์พ่องเลขเป็นล้านตัว ดีไซน์เอาไป10
เฮ้ยเสียง
ให้5ถ้าราคาเนี้ยคุณซื้อไอตัวเสี่ยวหมี่ลำโพงเล็กๆกลมๆ
มินิ
เออดีกว่า
มินิ speaker
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบไฟเต้นได้คุณก็มาตัวนี้ใครคะแนนเยอะสุดนะครับได้เลี้ยงลูกพี่หนึ่งวัน
อ้าว
ผม
โชคดีนะไอ้เหี้ยเอาต่อไป
แบงค์
ใคร
พี่รู้ไหมของผมมาคนแรกเลยนะ
เพราะว่ารายการเราอ่ะไม่ต้องทำรีวิวลงช่องอ่ะทำอย่างเงี้ยทุกคลิปเลย
ไม่ทำไม่ได้พี่
ทำไม
พี่ไม่เข้าออฟฟิศ
ก็ไม่เข้าออฟฟิศไงถึงต้องมาหา
ปัญหามีให้แก้ไอ้เหี้ยมึงเอาช้างมาลากกูยังไม่ไป อัปเกรดรุ่นให้ฟรี เนื่องจากไฟฉายรุ่น original ไฟ 5 โหมด
ของหมดพอดี
ยังไงพี่
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรมึงอธิบายก่อน
อันนี้คือไฟฉายที่บอกว่ามัน over คือมันบอกว่าเปิดปุ๊บเนี่ยเหมือนกลางวันเลยต่อให้มืดแค่ไหนเปิดปุ๊บนี่เหมือนแบบ
เดี๋ยวเราปิดไฟ เดี๋ยวเราปิดไฟ
ได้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 เฮ้ยเชี่ยของแถมเขาดีนะพี่เนี่ยนี่เลยเวลาไปยิงคนเงี้ยนี่กระสุนลูกซอง
ไม่ใช่
กูเพิ่งดูLeft 4 Dead
ไม่ใช่
เฮ้ย
เป็นไง
ดี
ที่ผมเลือกมาให้คือแบบพรีเมียมเลย
เออ
ตามงบด้วยเลยมานิดนึง6 บาทอันนั้นคือปรับมันมีปรับแบบระยะได้ด้วยพี่
ปรับ
ใช่
ให้ติดลบก่อน
ทำไมอ่ะ
ฟังก์ชันมันเยอะใช้ยาก
ไม่เป็นไรติดลบแต่ดี
อย่าลืมนะฮะผู้ชนะได้เลี้ยงลูกพี่แพมหนึ่งวันนะ
พี่ใส่ถ่านก่อน
คือเขาทำแบบมันไม่รู้เลยเว้ยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเว้ย
เออ
พี่ใส่ปลอกมันเหี้ยอะไรพี่เอาออกก่อน
ต้องใส่ปอกไปด้วย
ไหนปอกไหน
น่าจะปอกขาวอ่ะ
ใช่
มันคืออะแดปเตอร์
ต้องใส่ปลอกด้วยเหรอ
ก็ใส่เข้าไปนี่ไง
ถ้าไม่ใส่มันไม่แน่น
อ๋อเหรอเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสว่างเหรอพี่
แล้วไอ้เหี้ยนี่
ไอ้นี่มันเป็นเอาไว้ใส่ถ่านก้อนเล็กครับ ปิดไฟปิดไฟ
ไฟนี่
ปิดไฟปิดไฟ
พี่มันปรับไอ้ scope ไฟโอ้ยแสบตาว่ะ
เฮ้ย
มันปรับ scope ไฟได้ด้วยนะพี่ให้มันบานหรือให้มันแบบเล็กนิดเดียว
เฮ้ยเชี่ยมึงดีจังวะไฟฉายมึง
เขาเคลมว่ามันใช้ได้กี่วันกี่ชั่วโมง
น่าจะ3 นาที
3 นาทีติดลบ3
ใช่เดียว
นี่เลยไหนลองลองพี่ลองลองลอง
แบตหมดแล้ว
เอา
ยังยังยัง
เฮ้ย
เอาดีจริง
ได้อยู่
อ๋อไฟนี้ผมมีที่บ้านนอกครับ เอาไว้ส่องพวก
กบ
ไม่ปอบ
จังหวะโคตรดีเหี้ยคุณเชี่ยแม่งสว่างอยู่นะพี่ทำไปเล่นไปนะ
สว่างอยู่มันแล้วมันไกลด้วย
เออไกลพี่ลองแบบปรับ scope หน่อยได้ไหมอยากรู้เหมือนกัน
scope อีกแล้วพี่
Telescope telescope อ๋อนี่ไงเฮ้ยมันเริ่มเล็กลงมันเริ่มเล็กลง
นี่
มันเป็นโลโก้ที่แบบส่งสัญญาณอะไรสักอย่างวะออปติมัสพวกเราออโตบอทต้อง มา
ไฟมันสว่างจ้าแล้วดู
มันจ้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยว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 แปลกๆนะเนี่ย
ได้ไฟถ่ายสตูแล้ว แต่ว่าถ่ายคลิปเดียวคือตาบอด นี่มันแบบมีฟังก์ชันด้านข้าง
ไหนไหนยังไงวะ
รถมาครับ
โอ้โหแรงจริง พากูไปโรงพยาบาลด่วน มอสเปิดไฟหน่อย
นี่ก็รีบเกินอันนี้ดู soft ไปเลยอ่ะ
คือเวลาโดนแบบคนหาเรื่องอ่ะ
เออ
แล้วก็ตั้งค่าก่อน
เฮ้ย
ตั้งค่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ งง โอ้ให้ที่ชาร์จมาด้วยเฮียยังดี เนี่ย แล้วมันแบบ โอ้โห ไม่ผ่านมอกนะ
ใช่
โอเออว่ะบอกก็เปลี่ยนแล้ว
เออ ติดลบ 100แต่ว่าคะแนน
ถือว่ากูรอด
คะแนนดีไซน์ให้แสน
ก็ยังเหลือ900,000กว่าอยู่ดี
ยางที่อะไรนะมาถุงแกง
ไม่ใช่พี่ ถือไปตอนโดนหาเรื่องที่เขานึกว่าถือ lightsaber นะ
เออ
พี่ถือเดี๋ยว CG ให้
สรุปคะแนนเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่วันนี้
10
เอันนี้นี่ของอิดนี่ของอิด
กูอยากไปโรงพยาบาลว่ะเหี้ยไฟแรงจริง อันนี้คือเครื่องซักผ้า
เย้
แต่เป็นซักผักเวท
Vegetable Cutter ก็คือเครื่องหั่นผัก
ผักผัก
แล้วพี่มีผักไหม
ผักไม่เยอะแต่เครื่องพวกมึงอะ
เยอะ ไม่ยอมเอากลับมาด้วยเหี้ยเออ
เวทนะ
มาดูด้วย
ออกมาก็พังแล้ว
โอ้ยพลาสติกเกรดท่อน้ำนะฮะ
อุ้ยมันดูดีจัง
เฮ้ยมันดูดีแต่สีมันไม่ดีว่ะ
ไม่ก็หั่นผักต้องสีเขียวดิพี่
มีใบมีดแถมด้วยนะ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรล็อก อันนี้คือปลดล็อกปลดล็อกคือทำอะไร ถ้าซื้อราคาไม่แพงครับ แนะนำให้ซื้อเป็น manual นะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบไฟฟ้ามันเป็น micro USB รับไม่ได้
นั่นเลยครับ
ใครไม่ช่วยเลี้ยงลูกคุณแน่นอน
แต่เลย
มีอะไรอีกหรือเปล่า
ประกอบยังไงวะนี่
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
อาหารได้ด้วย
โอ้มันต้อง
แล้วไงต่อ
ใช่ไหม
ใส่ไปแล้วมันมีใบมีดมาแล้วอันหนึ่ง
อ๋อนี่เอาไว้เปลี่ยน
ใช่เป็นใบมีด
แล้วมันจะหั่นผักยังไงวะขอดูรูปหน่อย
เปลี่ยน เอาสมมติพี่มีแตงกวาเอาอันเนี้ยกดแตงกวา
มีอะไรในตู้เย็นไหมพี่แบบลอง
เช่นกดน้องแตงกวา
เฮ้ยคลิปนี้เดี๋ยวผมตัดเองเดี๋ยวผมส่งให้แฟนมัน
ประเด็นเยอะด้วย
มันฝรั่งไหมพี่เย็นนี้จะได้ทอด
เฮ้ยมันหั่นมันฝรั่งได้เหรอ
มันมีนี่ไงเอาไว้หั่นเป็นแผ่น
โอ้ย fish and chips เออว่ะ
พี่ล้างในถังนี่ก่อน
ตอนแรกเย็นเนี่ยว่าจะไปไอเกียไปซื้อเครื่องครัว
ไปด้วย
ไม่ไปแล้ว
อ้าว
ได้แล้ว
ได้ครบหมดได้เกินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ซอยใหญ่
อันนี้ซอยเป็นแผ่นๆ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะผักนะฮะ
ลองนี้มันใช้ยังไงวะกูยังนึกภาพไม่ออกเลย
กูว่าหั่นนะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไหนวะ
นั่นน่ะดิมันลงไปไหม
มันต้องเปลี่ยนเป็นใบมีดอันนึงนะถ้าเป็นผักอันเนี้ย
ผมว่ามันน่าจะเละไปแล้ว
ต้องล็อกก่อนปะ
ลองดูอ๋อเออว่ะจริงด้วยพี่
ผมว่าอันนี้มันน่าจะเอาไว้ซอยพวก
หอมพวกอะไร
ถ้าเป็นแผ่นๆได้ปะอยากลองดูอันที่มันเป็น
แผ่นๆเหรอต้องเปลี่ยนอันเนี่ย
ต้องอันนี้
ลองแบบนี้ดูลองดู
แข็งแรงหน่อยพี่ ไป รัน เฮ้ยมาแล้วพี่
เฮ้ยมาว่ะ
โอ้ยเฮ้ยดีเฉย
แล้วมันก็ลงพื้นหมด
เฮ้ยแต่ว่าเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยคือดีเลยอ่ะพี่ดูดิแม่งเป็นเส้นๆเลยนะเว้ยอันนี้น่าจะหั่นพวกแครอทเหมือนที่มาร์คบอกอ่ะผมว่าคุณภาพแม่งได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ขิงซอยพี่ขิง
เชื่อผม
เนี่ยนี่ที่ปอกเปลือกเหรอ
อันนี้คือที่เป็นแผ่น
อันนี้ลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนเหมือนเรามาทำบ้านพี่แพมเลอะไงด้วย
กูว่าหั่นน้องมีดหั่นอ่ะ
ไม่แต่นี่มันมีเครื่องมีแบบถ้าเกิดว่าพี่ทำร้านอาหารใช่ป่ะพี่หั่นวันหนึ่งเป็น 10-20 อันพี่ก็เหนื่อยใช่ป่ะล่ะ
เจอนี้เข้าไปเหนื่อย
กูเหนื่อยวะ
พี่มีสองกล่องพี่สู้หน่อยพี่
ไม่กูเหนื่อยไงแค่นี้มีอะไรที่จะทำให้กูชื่นใจอีกสองกล่อง
เปลี่ยนใบมีด
กว่าจะเปลี่ยนใบมีดแล้วก็กว่าจะเอาอะไรวะปัดผักออกมา
จะล้าง
ล้าง
เดี๋ยวล้างเลยเนี่ยได้ทดสอบประสิทธิภาพด้วย
กูว่าซื้อมีดมา50 บาทเขียงอีก20 บาทจบ
ไอพี่ผมเห็นรีวิวเข้าไปล้างจานด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
จานแตกเลย
ไปล้างก็ล้างไอ้เหี้ยกูคนนึงเลยไม่ล้างเลย
มาเฮ้ยอันนี้ดีแล้วอันนี้ดีแล้ว
แต่นี่เดี๋ยวใช้จริงนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าจะมาทำเล่นทำอาหารจริงไม่กิน
ขยะวะพี่เนี่ยนะ
โอ้ย
อันนี้แผ่นสวย
แผ่นเป็นแผ่น
ใช่เหรอ
แผ่น
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนเลย
เฮ้ย
เอาล่ะกูเปิดบริษัทเล
ชื่ออะไรเร็ว
อ้าวเนี่ยหมดแล้ว
อ๋อนี่มันจะหนาๆหน่อยเฮ้ยเอาทอดดูดิพี่กินได้เนี่ย
เนี่ย
อันนี้คือกินเลยเหรอ
ไม่นี่พี่สามารถทอดให้ลูก
เหม็นเขียว เท่าไหร่วะน่ะ
300พี่299
เอาเปรียบผู้บริโภค
อ่ะให้คะแนนก่อนให้คะแนนก่อนเท่าไหร่
5 เต็ม 10
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งใครได้คะแนนเยอะสุดวะไอ้แบงค์
ไม่ใช่ฟิว
บ้าพี่
รายการอื่นเขาจะแข่งกันได้คะแนนเยอะนะ รายการเราเกี่ยงกันไอ้เหี้ยของเขาหน่อย นี่ของผมพี่
อ๋ออาซากิโอ้ตบมือ
เอ๊ะ
โอ้โหเกินปะเนี่ยเกิน300ป่ะเนี่ย
ไม่ครับ
เฮ้ย
98
แอดไว้ขายด้วยแอดไว้ไอ้เหี้ยนี่น่าสนใจ ให้คะแนนความใส่ใจก่อนแสน
อุ้ยอ่ะชิบหายแล้ว
เขาบอกว่า low noise ด้วย
เออ
ใช้ได้ 90 นาทีระเบิด
เดี๋ยว
มีแสง UV ด้วย
นี่ไงพอเราเล่นกันเสร็จเลอะใช่ไหมนี่เลอะเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาจัดการให้
พอมันเป็นแบรนด์ที่ได้ชื่อได้เสียงเนี่ยอะไรมันจะดูดีนะแบรนด์แพ็กเกจอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่เป็นสนิมอะนะ
อันนี้เครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของอาซากินะฮะ
มันต้องใส่ถ่าน
เบาอีกเลย
เฮ้ยเบาว่ะ
ไม่ทดสอบความแข็งแรง
อ๋อ
ดึงฝาครอบนี่ก่อน มันจะเป็นล้อ
ไม่ถึง300จริงอ่ะ
ไม่ถึงประมาณ198หรือ200
มันก็เหมือนตัวที่เราเคยรีวิวไว้ครั้งที่แล้วอ่ะ
ไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ถูพื้นได้ด้วย
ไอ้ตัวที่แล้วก็ถูได้ก็เป็นผ้าที่ใส่เหมือนกันเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ตอนนี้ดีกว่าพี่เชื่อมันเถอะ
เฮ้ยไม่ดีพี่ตัวนู้นดีกว่า กูรู้กูลืมไป
แต่นี้น่าจะดูดได้ประมาณสักแค่นี้ครับแล้วก็เต็ม
คือลิ้นนิดหน่อยๆพอคอนโดไงพี่หอพักเนี้ย
เหมือนมีรถแต่ถังน้ำมันเติมได้ลิตรเดียว
ลิตรเท่าไหร่อ่ะ
ลิตรอะไรอ่ะ
เนี่ยมุกมึงเห็นไหมในจังหวะเขาได้ฟิวไม่ใช่เล่นเรื่อยเปื่อย
เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้
แต่พอเป็นเหมือนที่พี่บอกพอเป็นอาซากิปุ๊บเรารู้สึกว่ามันแบบ
อุ่นใจ
เอออุ่นใจ
มันใช้ถ่านอะไรเนี่ย
ผมว่าน่าจะ 2A นะ 3A มันเล็กไปนะตัวที่เราซื้อจากเซเว่นโอ้ยมันเสียบชาร์จมันมีสายชาร์จอยู่
อ๋อนี่อ๋อโอ้โหกูจะตื่นเต้นอะไรเนี่ย ชาร์จ
นี่
นี่
แล้วก็
เอ้ยถ้ามันชาร์จอยู่มันจะทำงานป่ะพี่ลองกดปุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเพิ่มคะแนนพี่
ตึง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 
มัน UV กำลังฆ่าเชื้อโรคอยู่พี่
อย่างนี้กูปลอดโรคแล้ว บอสโทรหาประกันชีวิตยกเลิก
เฮ้ย
ไหนบอกมี AI ไงพี่
ก็มันชนแล้วมันก็หลบไง มันดูดฝุ่นกับไอ้นี่ได้อย่างเดียวนะไอ้พวกนี้มันไม่ได้ชิ้นมันใหญ่ไปแรงดูดกี่พาสคาลเนี่ย
20,000
โอ้ยสัตว์20,000ยิ่งกว่าไดสัน ซื้อก็ไดสัน
หอยยาว
อ้าวแข่งไปแล้ว
เฮ้ยมันติดกูมึงเห็นไหมเนี่ย
เออมันรู้ใครเป็นเจ้าของมันพี่
แต่มันน่ารักดีนะ
ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย
มีระบบสแกนแผนที่นะ
3D ทำ mapping 3D
แค่มา40,000ยังทำไม่ได้
ส่งคืนพี่นะ
ไปพัดค้าง
ไปพัดค้าง
ไม่ไหวถึงแล้ว
ไม่ใช่ AI มันเรียนรู้ว่าตรงนี้ไม่ต้องทำ AI มันศึกษาอยู่เรียนรู้อยู่ตอนนี้จบจากออกฟอร์ดเลย AI
จากการที่ทำความสะอาดนะครับ ก็พบว่าเหมือนเดิม
เฮ้ยมันสะอาดขึ้นเลย
มันดูมันเหมือนแบบแขนมันอย่างเงี้ย เที่ยวแบบค่อยๆไป มีเวลาให้กูอีกเยอะ
มันดูใจเย็นดีนะ
ที่อันเนี้ยยังไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวดิ AI กำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยมาร์คชี้ปุ๊บเก็บเลยเห็นไหม
เก็บจากตรงนี้ไปวาง เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
มันไม่ได้ดูดนะพี่มันแค่ผลักออก
อ๋อคือบ้านจะสะอาดได้มันจะผลักตั้งแต่ข้างหลัง ผลักมาจนถึงข้างหน้า200จะไปเหี้ยอะไรไอ้สารวิ่งได้ก็บุญแล้วแหละ ซื้อมาเลี้ยงก็ยังดีนะ กินมันฝรั่งแล้วลูก เฮ้ยถ้ามันมีฝุ่นมันสะอาดอยู่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้สมมติว่าคุณซื้อบ้านใหม่เงี้ยทูตอะไรจะมาเยี่ยมบ้านเงี้ยเราก็ซื้อนี่มา10 ตัวทูตมาบอกโอ้บ้านอยู่แบบทันสมัยมากเลยนะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเพียบเลย
ถ้ามีการซื้อบ้านก็พาทูตไปพักที่อื่นนะ ร้องเลยทูตบอกครูจะนอนไม่ได้นอนไล่ ไว้มันแยงตา
อยู่พี่สุ
ไม่พี่
มันพ่นออกมาด้วย
มันคายออกด้วยพี่ไอ้เหี้ยคาหน้าคาตาเลยสัตว์แม่งคายออกมาด้วย
พี่ลองเปิดดูดิมันกินเข้าไปบ้างไหมนะ
เออลองดูดิพี่
มันคายตรงโน้นแล้วนะ
เอาพังเลยสัตว์
ไม่ใช่ให้พี่ไปคายดูไง
กูว่าเปื้อนกว่าเดิมว่ะ
ตอนแรกสกปรกตรงนั้นตอนนี้ทั้งบ้านเลย
เปิดไฟว่างเปล่า
นี่
เออเฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยไหนพี่
นี่มัน เดี๋ยวจะลองให้มันดูดตรงนี้
ดี
เพื่อเป็น
มาล้อมมันหน่อยล้อมมันหน่อย
ยังไงมันก็ต้องได้
มาตรงนี้
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้นี่มันหลุดแล้วพี่
อะไร
มอเตอร์มันหลุด
เยี่ยบูลลี่ของกูยังว่าฟิว
ใครบีเท่าของมึง
สารพัดประโยชน์
ดูนะดูตรงนี้นะ อ้าวกูให้มึงทำตรงนั้น
เดี๋ยวนี้พี่ AI กำลังเรียนรู้อยู่
อัตโนตีน
เฮ้ย ไปวางไว้ตรงนู้น
แต่อีเส้นผมนี่คือแบบเก็บเรียบเลยนะพี่
ถ้าเกิดคุณพากิ๊กมาบ้านใช่ป่ะคุณกลัวเส้นผมร่วงเงี้ยคุณมีอย่างเงี้ยคุณรอดชีวิตแล้ว
ฟิวซื้อปกติฟิวทำไง
พี่เขาส่งมาเร็วผมกินไม่ทัน
สรุปคะแนนเท่าไหร่พี่น้องปุ๊กปิ๊กผมเนี่ยตั้งชื่อแล้วนะปุ๊กปิ๊ก
กี่บาทอะ
345
345
345เหรอพี่ว่าพี่ซื้อถูกกว่านั้นนะ
10
10เลยเหรอ
อ้าวไม่ได้เลี้ยงแล้ว
หายละมันไม่พี่มันไม่มีไทซีนะพี่หักคะแนนมาหน่อยเถอะ
ไม่เป็นไรชาร์จได้
สรุปที่เอ้ยเหลือของมอสให้พี่แพมหน่อย
อันนี้
มึงอะชอบโม้เยอะแต่ของมึงอะ
มันอาจจะดีก็ได้พี่ตอนนี้กลัวไปทิ้งเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแต่กล้องดีอยู่
ต้องไปไหนละ
ลูกกูไปเขี่ยดินมาแล้ว ลูกกูสอบพ่อมันมองไม่เห็นเลย บอกลูกต้องใจเย็นนิดนึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เทียน
หอม
เทียนหอมมันจะให้ feeling เหมือนกลิ่นที่พี่ไปลงอ่างครั้งก่อน
ดีเลย
กลิ่นนี้ช่วยไม่ให้พี่คิดฟุ้งซ่าน
เย็ดเคชื่อกลิ่นซันคริส
ดมอยู่หอมถึงนี่เลยไม่กับข้าวข้างบ้านเลย เอา
หักคะแนนไฟไหม้บ้าน
ข้อดีคือหอมข้อเสียคือ PM 2.5
ไม่แต่พี่มันเป็นกลิ่นแบบผ่อนคลายนะพี่ทำงานเรื่อยๆสบายๆแล้วก็ส่งงานไม่ทันก็สบายขึ้น
แต่ตอนนี้เริ่มเหม็นแล้วดอกไม้ไหม้
ดอกไม้มันก็ไหม้ดิแล้วแมงโมสดชื่นเฮีย
เป็นไงบ้างผ่อนคลายยังพี่
เริ่มง่วงแล้ว
ไม่ง่วงนานแล้วเริ่มไปตั้งแต่ไอ้เครื่องซักผ้าแล้ว
หอมไหมพี่
ดีไหมดีไหม
เฮ้ยไฟไหม้บ้าน
กูว่านะไม่ได้ช่วยผ่อนคลายหรอกช่วยพี่ได้ซื้อบ้านใหม่
กระตุ้นอะดรีนาลีน
แบงค์โทรหาดับเพลิงก่อน
สรรพคุณกระตุ้นอะดรีนาลีนของจริงว่ะ
คือเวลาจุดไอ้เฮียนี่ต้องตื่นตัวตลอดคือก่อนที่มันจะหอมมันจะเหม็นไหม้ก่อน เฮียอะไรวะ
มันเหมือนชีวิตพี่ ก่อนที่จะสบายมันต้องลำบากก่อน
พูดแล้วก็เศร้าโซจูในตัว เหม็นว่ะ
ยังไงพี่ให้คะแนนเท่าไหร่กับเครื่องผ่อนคลายของมอส
หนึ่ง
1 เต็ม 1
หนึ่งเต็มพันล้าน
ไอ้เหี้ยน้อยกว่าติดลบอีก
ติดแล้วยังรู้สึกดีกว่า
สรุปรายการนี้ชื่อรายการอะไรแล้วเนี่ย
บุกบ้านเจ๊
บุกบ้านเจ๊โอเคโอเคเราจะบุกจนกว่าเจ๊จะรู้สึกว่าของกูเต็มบ้านโอเคกูไปออฟฟิศก็ได้ว่าเด็กเหี้ยนี่แหละปล่อยกู
พรุ่งนี้อ่ะเจอเจ๊ที่ออฟฟิศแล้ว
เออ
พวกมึงจะมาบ้านกูเลย
เปล่าคนในพวกเหี้ยนี่ไปให้พวกมึงเอาไปทิ้งไอ้เหี้ยจบแล้วก็ขอฝากนะครับ ใครที่มีกลิ่นปากให้กินปลาหมึกแทนนะครับปลาหมึกย่างจะรักษากลิ่นปากของคุณจะเหลือแต่กลิ่นปลาหมึกของคุณครับ